สบายดียามแลงพี่น้อง คนงานหาดำนาซอยค่ะ เดินทางกลับบ้านกันแล้ว พากันเมื่อบ้านแล้ว ทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อมาครับบ๊ายบายลูก <laughs> สอนกันมา แล้วเป็นที่เรียบร้อยให้ใหญ่กะเหลืออีกให้กลาง ขาค่ำเด้อขาค่ำเด้อ โอ้ยเราบ่ได้ยินค่ะ เมื่อแล้วผมห้ามพระเจ้าเมื่อแล้วลูกบ๊ายบายขอบใจเด้อ ทุกคน สบายดียามแลง เหลืออีกจักมัดไปจังสิแล้วให้หน่อยนะ แม่ เหลืออีกจักมัดจังสิแล้วให้หน่อย เหลืออีกจักมัดจังสิแล้วให้หน่อย
ยังบ่พอมัดของเนาะลิ
เออได้น้อยหนึ่งบ่
เหลือน้อยหนึ่งเครื่องมัด
อืม อืม มื้ออื่นก็ได้ลกอีกมื้ออื่นก็ ดูดให้นั่นแหละขึ้นมา มื้ออื่นก็ดูด มื้ออื่นก็ลกกาคือเก่าปะลุง ทำประคำหน่อยนี่
ไงแล้วเด้อจ้าปะลุง
โฟนนางลีด นางลีดอันบอกว่า แล้วแลเด้อโอ้สายยางแตกกัน โหมันขึ้นไปหอดปลายใหม่หัว เอาเล่นน้ำฝนเล่นน้ำบ่ อืมหน่อไม้เฮาพี่น้องหน่อนางขาวมันหักกระแตกออก นี่ แตกดินขึ้นมาอีกแล้วเด้อถ้าฝนตกดูๆนี่แห้งก็สิออกหลายหน่อไม้ <laughs> แต่ว่าคันแม่นผู้เจ้าบ่กินนะแห้งก็หลายกว่านี้ นี่น้อยนี่ก็มีนี่
อันนี้กินหลายเถื่อ
เออนี่ก็แม่นนั่นก็ออก กำลังพ่นปะลุงเอ้ย กำลังพ่นขึ้นมา ให้มันมาซะก่อนเมื่อวานนี่ท่วงพากันท่วงเลยจนฝนบ่ตกแม่หลีดสายยางรุดเลยร้อยมาต่อไหม โอ้ขืนหอดพูนอะไรได้นะมึงดู แล้วแล้วบ่
สวัสดีป่ะลุงแล้วแหละ
แล้วแล้วจ้า
ให้ข้าน้องเนี่ยไปได้มาสิสีข้างนอก
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวมัน แล้วแล้วให้ใหญ่กะ <laughs> น่ะให้ใหญ่ว่า แม่ใหญ่ใส่เสื้อมาห้ามว่าแม่ใหญ่ใส่เสื้อให้มาห้ามหน่อยว่าปกกนะโทแล้ว <laughs> เอาหยอกเพิ่นซื่อๆนี่สบายดียามแลงพูดมาห้ามแน่มึงกล้องดูลูกแน่มึงกล้องดูป้าโถ ห้าม ห้ามเอ้ย <laughs> ไม่ตดให้ป้าให้ลุงสบายดีนะป้าลุง สบายดีสบายดี <laughs> น้องหลีโทษพักให้ ทดสวนให้ มาห้ามเห็นเราไหมมาห้ามบ่ อ้าโถ หน่อใหญ่แล้วนี่ ขึ้นนี่ห่วยใหญ่เติบ โอ้ แหนงมันก็มีแหนงก็หลายอยู่แหนงก็ ต้องไปเบิ่งงัวก่อน ให้งัวกับขอกปลาหำ ใส่ยางแตก โอ้เครือบวบเลยปะ บ่เห็นบ่เห็นยังเลย ถั่วเขากำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมาก โคตรได้ร้ายในต้นมะฮุ่งพอเหี่ยวนี่มันแห้งเลยนี่ มาแข่งกับโอ้ เก็บไป ต้มไปเปื่อยเลยสุป แล้วเป็นทีเรียบร้อยให้ไง มืดฝนมาอยู่คันสิมาคันสิตก พาปลาลุงไปเบิ่งมะขอนำ เรือหน่อยเรือลายสำได้มะขอก็ได้เขาเจ้าก็เอาเมื่อบักลายนึง นี่หมักแตงเฮา ต้นบักซีดาต้นนี้กำลังเป็นหมาก ตะกี้เฮ็ดเตาใส่แล้วโอ้ยยามเพิ่นตายเฮ้ยข้าก็เป็นหมากเลย ก็เป็นหมากหน่อย พอดาวก็ขึ้นมาแล้ว ดีครับสวัสดีครับ พาปลาลุงมาเบิ่งหโม่เนาะ โม่บักฮามใหญ่เลยได้โม่บักฮามนี่ ไปงัวเขาคอก บรรยากาศยามแลง
แก้ว่าไปออกมาหาหมู แก้ก็ออกมา
หุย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  หุยหุยหุย เลย แล้วแล้วยังไงกะ แนวลงไปก็เห็นสีเขียวแล้วปลาลูงเขียวอ่อน
คนที่มาห้ามเนี่ย
อืม
คนมาห้ามก็ดีที่การจังหน่อยแต่มันห้ามก็ห้าม
อืม
จักดีจังหน่อยดีอยู่
ขอคอก ขอคอกเด้อขอคอกเด้อ โอ้ยเหยียบบักโม
มาบักมูเฮ้ยบักมู
เกือบแตกวะ
ที่มาชนอีกอะไร
แตกอยู่แล้วซ่า
หน่วยใหญ่ให้ได้
หน่วยใหญ่ทำได้ละสู เดี๋ยวบ่พอ ใช้เบิ่งดูค่ะเปิดเบิ่งดูเปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ใช้เนยแม่น้ำก็ยังบ่เห็นได้เดี๋ยวนี้
เออ
เนี่ยเนี่ย
โว้ยพี่
ไม่ใช้
มันทุกข์กับจักอ่ะ
ใช้เบิ่งดู
โอ้ยใหญ่เติมเลย นี่
อืม
เป็นแต่เฮงเด้
อืมแต่ท่านทุกดอก
เป็นก่อนหมู่
เออ
ยันง้อเหยียบแตกเอ้ยเด้นี่หมากนี่นี่นี่เฮ็ดได้พอ
เออหาเนี่ยมาถึกไว้
หาแนวมาทึบไว้นะเด้น่ะเนย
มา
ห้องสลามสลีน
เอาน่ะ อืมกำลังเป็น
เอาเห็นตะหึงนะตัวนี้
สบายดีป่ะลูกแน่
ป่าลูกป่าลูก
อืม
สบายดีป่าลูกเนี่ย
นะ
ไปเปิดหมวกให้น้องเนี่ย
เอ้ยประมาณคนทุกคนไง ที่ไหนที่นี่ เออมาแต่วันครับ
ไต้หวันบ่
อืมแต่วันเหมือนดำ
ยันถึงว่าเหยียบมัน
ประมาณลูกว่าง่วง
บัดอยู่ใกล้เที่ยงเท่านั้นเป็ดกินเป็นหมากน้อยผัดอ้าว
ยัง เพราะเขา
บ่ยังคันบ่มีเป็ดนะไข่อยู่
บ่ได้พาไปนาน เป็ดนำเบิดเลย
อืม
อันนี้มันไกลเนาะ
แม่น
มาเหือเดี๋ยวมันเป็นเหือถึงว่ามันจะเห็นได้
งัวบ่อยากเฮ็ด
มาปลูกมันสิย่างบ่นี่
โอ้ยนางเนยตีลังกาได้ต้นอะไรนี่ตีเลย มันบ่ขาวบ่ เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกกูเวลาโทรมาดอกกินสิเตรียมปลูกไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนแรกย่างปลูกก็ปลูกไปแล้วกินนู่นแม่มันสิปลูกก็ได้
ต้องปะ อุ้ยห้อยจรวดปะ
บ่ได้ปลูกน้อยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดใส่ไม่สาวเนาะ
ดื้อหรือเปล่า
ไม่ดื้อ น่ารัก ผมน่ารักผมไม่ดื้อ
อาเปีย
ผมไม่ดื้อหรอกครับผมน่ารักจะตาย
เปีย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  บางทีคนลง ตึง
ถ้าเวลาขี่รถไถมันพอเหี่ยวปะ ไปขี่รถไถปะมาห้ามนั่งอยู่ไสให้ค่อยขี่น้ำแน่สิ ให้ค่อยขี่น้ำแน่ นายเลขออกยัง
เลขออกแมว
ว้าย
เลขออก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 เลขออก
จักเลขไทยออกยังได้มื้อนี้
ออกจอก
ออกมื้อนี้แล้วบ่ห้ามก็ครบเจ็ดเดือนเลยมื้อนี้นะ
เจ็ดเดือน
เออแม่น
เจ็ดเดือนแม่เลยบักน้อย
เจ็ดเดือนเด้ เจ็ดเดือนเด้
แม่น ครบ
หาอุ้มในที
อ่าอุ้มค่ะ จับงัวบ่จ๊ะ
อ่ะ
อ่าจะอุ้มเลยค่ะ
จิ๊บจิ๊บ
อุ้มให้น้องมันแพ้เด้อ อันน่ะ
เบิ่งมือจ้ะนะ
เฮียนฮะ หาหน้าไปดูบัดนี้ เออห้ามยุ้มตีเอาเลยห้าม <laughs> จินอุ้มน้องสิพอแพ้อยู่บ่
ดูว่า
เอานาชาก็อยากอุ้มมาจักอยากอุ้มอยู่นาชา เออว่าซั่น เดี๋ยวให้นายอุ้มก่อน แล้วตอนแรกนาชาจังอุ้มซะ สิไปทางไหนผู้ไปลัดพ่อเฮียเอาพูนหวยสิย่างไปใช่ดิ อ่ะบ่ไหวแล้วบอกแม่น้ำเด้อ ไหวอยู่บ่
ยังไงอยู่
ยังไหวอยู่
แม่ แม่จ๋า
ไปอยู่พี่พี่มาทางพี่ ลัดอยู่นี่เลย โอ้หาม เออเนี่ยเห็ดหาม นี่นางพักกันเลยนางพักกัน เออนางพักกัน เออให้น้องรุดมือได้ นั่นน่ะ ขี่รถไถบ่
ใช้บุญ
<laughs> เอาให้งัวกันต่อยให้งัวกัน น่ะ สวัสดีครับ
เอ้ยยิงกระจายกระจายอยู่ โอ้
อุ้ย
ให้นาชาอุ้มแน่ ให้นาชาอุ้มแน่
ไหนไหนไหน
ยับมายับมาทางนี้อีกเออ
มาแบบเป็นคูเมอร์นะบนตก
อ่ะให้นาชาอุ้มแน่
อืมมันเลย
เปลี่ยนกันอุ้ม
หืม
<laughs>
เบิ้ง
ให้เอ้ยอุ้มแน่
เมื่ออะไรไปโพดบักแตงให้เด้อ
เอีย
อ่ะ
เบิ้งไหมกำเสือผัดไปนำ
จับดีๆ เออ
อ่ะจริงจริงอ่ะจริงจริง
<laughs> เอาหน่อยแผ่ได้
เออ เออ
<laughs> ยุ้มเอื่อย
เห็นว่าถนัดเราเด้ นักเด็กเออเออยุ่มมือมันแค่ยุ่ม
<laughs> ไหวอยู่บ่นะ ไหวอยู่ ไหวอยู่บ่
อาจารย์ จับจับจับเจ๊
อืม
หืมพอได้นะ จับจับจับเปลี่ยน
อืมเอาทางหน้าเออจังซั่นละ อืม
จ้า อาจ้า อาจ้าเอ จ้าโอ้ยอัมมัมมัมมัม
ไปใส่ฮะ นะ อย่าเฮ็ด อะไรเนยนะอย่าเฮ็ดเปื่อนนะ
ฮะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อืม
มันเนี่ยมึง
ตัวจะคันเลยเนี่ย
ใช่ อยากลุกบ้าง
หืมให้แม่อุ้มบ่
มาหาเอื้อเลย
ไปอยู่สู
หาเอื้อหน่อยสิ
อ่ะลองเหยียบอันนี้ดิ โอ้ยให้กระสูง
เดี๋ยวมันเสียมันสิปักหน่ะ
จิ้ม
นี่นะป้าลุง
โอ้ย นั่งลง
แก้มหนักนะ
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง
โอเค
แก้มคืออึ่งนี่
สำบายดี
อาจารย์แต้มแต้มไอ้
เอาเพิ่นเมื่ออาบน้ำก็ไป
แก้มคืออึ่งนี่
จิเพิ่